เปิดวาร์ป น้อบ ณภัทร ลูกชายคนโตของเศรษฐา ทวีสิน นายกคนที่ สามสิบ หล่อกร้าวใจมาก นายเศรษฐา ทวีสิน ได้ขึ้นแท่นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย หลังจากที่สภาได้โหวตเห็นชอบทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด จากทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แบบท่วมท้น นายเศรษฐา ทวีสิน มีภรรยาคู่ชีวิตคือ แพทย์หญิงภักดิ์พิไล ทวีสิน หญิงแกร่งมากความสามารถที่ใครหลายคนก็ขนานนามว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง มีดีกรีเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและศาสตร์แอนตี้เอจจิ้ง ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life และเป็นผู้ก่อตั้ง S Medical Spa เธอเป็นสาวสังคมสุดเปรี้ยว ที่ผู้คนในแวดวงไฮโซก็รู้จักเธอไม่น้อย ในโลกออนไลน์นั้นก็พูดถึงลูกชายคนโตของเศรษฐาก็คือน้อบ ณภัทร หนุ่มหล่อหุ่นดี วัย สามสิบสอง ปี ดีกรีทายาทหมื่นล้าน ไม่ได้มีดีแค่ความหล่อ การศึกษาก็ไม่ธรรมดาด้วย ได้เข้าเรียนอนุบาลที่จิตรลดาจนถึงประถมปีที่สาม ย้ายไปเรียนมัธยมต้นที่ Whitehall School เมืองซัสเซ็กซ์ ประเทศอังกฤษ ศึกษาต่อมัธยมปลายที่ Eton College โรงเรียนมัธยมชายอันทรงเกียรติระดับโลก หลังจากนั้นก็จบการศึกษาปริญญาตรีด้านปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ตามด้วยปริญญาโทบริหารธุรกิจจาก Harvard Business School ประเทศสหรัฐอเมริกา บอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งเก่งสุดๆ